อ่ะกระแสมาแรงนะครับ รู้ไหมครับนี่คืออะไร นี่ฮะเหยื่อน้องทรันนะครับโหนกนูนฟอกนะครับ กระแสมาแรงเลย ยอดจองถล่มทลายนะครับ แต่อีกประมาณสิบกว่าวันนะครับ ถึงจะมา อ่ะเรามาดูแอค กันเท่ๆไว้ก่อน นะครับ เหยื่อตัวนี้ก็จะเป็นแปดกรัมนะครับอ่าเวลาตีนะครับตีไกลมากเลยดู action ครับ นูนมาเลยนะ นูนตามมาเลยนะ นะโหนกโหนกค่อยทีหลังนะ นูนตามมาเลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยครับ นะฮะ นูนมาแล้วก็จะตูมเลยนะครับเหยื่อน้องทารันนะครับ สุดยอดครับกระแสมาแรงนะครับ ดูครับ อ่ะนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นผิวน้ำนะครับเป็นเหยื่อตัวแรกที่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับเรามาดูใต้น้ำกันนะฮะ ใต้น้ำนะฮะจะมีตะกั่วถ่วงให้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็ปลดจิ๊บออกนะครับใส่ตะกั่วลูกตุ้มอย่างนี้นะครับ เหมือนปั้นจันเลย อ่ะลืมใส่เหยื่อ อ่ะพอใส่ตะกั่วเสร็จแล้วก็ตามไปด้วยเหยื่อห้อยด้วยกันอย่างนี้นะครับเหมือนพวงมาลัย นะครับ อ่ะมันดียังไงไว้ตีปลานะฮะเคี่ยวๆปลาบ่อนะครับ ที่ชอบกินพวกเท็กซัสหนอนยางนะครับตัวนี้ก็เอามาแทนได้นะครับ หรือว่าช้อนคอกนะครับช้อนคอกปลาช่อนนะครับเนี่ยฮะดูครับ ก็มาแล้วปล่อยจมเลยครับดู action ใต้น้ำครับ ปล่อยเลยครับอ่าค่อยๆมาอย่างนี้นะครับ นะครับมีลูกตุ้มถ่วงให้นะครับหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนลูกตุ้มออกแล้วก็กอมาเร็วๆเลยครับเล่นผิวน้ำได้เลยนะครับ โอเคครับ สุดยอดน้องทารัน